สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนฝึกซ้อมฝีพาย การฝึกซ้อมฝีพายด้วยเรือพระที่นั่งสี่ลำ เตรียมขบวนพยุหยาตราทางชลมารค วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 กองทัพเรือฝึกซ้อมฝีพายขบวนพยุหยาตราทางชลมารคด้วยเรือพระราชพิธีสี่ลำ ซึ่งประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เพื่อเตรียมพร้อมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน เนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ที่อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือ โดยกองทัพเรือแจ้งข้อมูลเบื้องต้นว่ากำลังฝีพายจากทุกพื้นที่รวม 2,200 นาย สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ กองทัพเรือได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ใช้เรือพระราชพิธีจำนวน 52 ลำ จัดขบวนเป็น 5 ริ้ว ความยาว 1,200 เมตร กว้าง 90 เมตร โดยใช้พลประจำเรือในขบวนพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น 2,200 นาย